สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาเจอกับ ดีเจโซดา เอ๊ะ ไม่ใช่ ดีเจหนูนา วันนี้อาจจะแปลกตาแล้วก็ดูไม่ค่อยคุ้น ไม่ว่าจะเป็นทรงที่สั้นลงว่าไปตัดมา การแต่งหน้าที่ค่อนข้างดูใสหน่อย แล้วก็เน้นปากก็เบาๆ หน้าก็นวลๆฉ่ำวาวซึ่งไม่เป็นตัวเองเลยจริงๆ หนูนาทำคลิปนี้พี่สาวพี่เป็กกี้ก็ได้ tag หนูนามาลุคเลียนแบบดีเจโซดานะคะ เป็กกี้ก็มีความคิดสร้างสรรค์มากส่งวิกนี้ชีส่งวิกนี้มาด้วย แล้วก็ tag พยายามสุดได้เท่านี้จริงๆค่ะพี่เป็กเคารพพี่มากค่ะ หลังจากที่หนูนาคลิปนี้แล้วนะคะ ก็ต้องส่งต่อวิกไปให้น้องอีกสองคนนะคะ เดี๋ยวยังไงลองไปดูกันว่าหลังจากที่หนูนาทำลุคนี้เสร็จจะส่งต่อวิกทายาทอสูรนี้ให้ไปติดตามชมกันค่ะ ก่อนที่เราจะมาเป็นดีเจโซดาได้นั้น เราจะต้องมีงานผิวที่ดีก่อน เพราะว่าด้วยเบ้าหน้าของนางเนี่ยผิวค่อนข้างดีมากจริงๆ เพราะฉะนั้นเราจะมาใช้ทุกวิถีทางนะคะ ในการทำให้ผิวหน้าของเราดีที่สุด เริ่มจากทาปากก่อนดีกว่าเพราะว่าปากดีเจโซดานี่ดีจริงๆอะปากอวบอิ่มปากดีอะเริ่มกันก่อนที่ตัวแรก Judy's นะคะ ผิวของดีเจโซดาเนี่ยคือหน้าเขานวลมากอะเอาเป็นว่าผิวเขาดี เราจะต้องทำทุกวิถีทางในการเลียนแบบเขาที่หนูนาใช้ ซี ซี ตัวเนี้ยเพราะว่ามันกระจายแสงมันช่วยทำให้แบบผิวดี ไม่รู้เป็นไรทุกครั้งที่อัดคลิปเนี่ยจะต้องมีสิวผุดขึ้นมา คือมันจะมีสิวที่แห้งไปแล้ว ก็รู้สึกดีใจ แต่ว่าสิวมันรู้ว่าวันนี้ฉันจะต้องถ่ายคลิปเนี่ยฉันผุดขึ้นมาหน่อยดีกว่า จริงหน้าไม่ได้มีสิวนะ หน้าหนูนาดีมากจริงๆ คือเนียนมากรู้ว่าจะถ่ายคลิปไงก็เลยไปสร้างสิวมา จะได้ให้เพื่อนๆได้มาเรียนรู้วิชาว่าจะทำยังไงให้กลบสิวให้เนียน เหรอเอาลงคอด้วยดีกว่า ซี ซี เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มาลงรองพื้นกันนะคะ วันนี้หนูนาไม่ใช้ primer นะคะ เพราะว่าการใช้ primer มันทำให้หน้าดู matte ไป วันนี้หนูนาใช้รองพื้นของ Three นะคะ เป็นครีม รุ่นดังของเขาอ่ะมันจะเป็นรุ่นที่เป็นลักษณะแบบนี้ แต่อันเนี้ยเป็น primer ทำไมถึงใช้ตัวนี้ทำไมถึงไม่ใช้ตัวดัง เพราะว่าตัวดังเนี่ยเสียงลือเสียงเล่าอ้างมาเยอะมากว่ามันเหมาะกับคนที่ต้องการความฉ่ำวาว แต่ว่าอีฉันไม่ใช่อีฉันใสหน้ามันจริงๆและอีกอย่างหนึ่งตัวนั้นอ่ะมันจะไม่ค่อยปกปิด มันจะเป็นผิว มันเหมาะกับคนผิวดี ซึ่งเราก็ต้องรู้ว่าเพิ่มจุดเด่นกลบจุดด้อย คือหนูนะไม่ได้เป็นคนผิวดี เราต้องใช้รองพื้นที่มีลักษณะ medium to full coverage อันนี้ก็จะเป็น medium นะคะ แต่สามารถ buildable ให้ full coverage ได้ ซึ่งเนื้อเขาดี แล้วก็อันเนี้ยไม่ทำให้หน้ามันมากเกินไป ซึ่งถ้าจะทำให้หน้า matte ไม่รู้ฉันอยากใช้ three อยากทำให้หน้าไม่มันมาก ใช้ primer ลงก่อน แล้วมาใช้ตัวนี้ แล้วก็ปกปิดดีนะคะนะชอบมากเลยตัวนี้ ลงรองพื้นทั่วหน้า Blend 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 ให้ทั่วหน้านะคะ แปรงลงรองพื้นของ Real Technique นะคะ เพิ่งเอามาใช้ได้ไม่กี่ครั้งนะคะ แต่ก็ ไม่ได้ว้าว ไม่ได้เซอร์ไพรส์ว่าแบบ oh my god มันเป็นแปรง Real Technique ที่เทพมากจริง ไม่ได้ขนาดนั้น เพราะส่วนตัวแล้วหนูนาเป็นคนไม่ชอบลงรองพื้นด้วยแปรงที่มีลักษณะแบบเนี้ย ชอบลงหัวที่ลักษณะเป็นพุ่มแล้ว dense หนาๆ มันจะช่วยทำให้ผิวมันเนียน ถ้าจะเล่นกับเขาอะควรที่จะแบบลาก stroke สั้นๆ แล้วก็ tap ไปเรื่อยๆ อย่างเงี้ย ถามว่าโอเคไหมหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวหนูนาขออนุญาตมาทำรีวิวอีก episode หนึ่งเป็นแบบเฉพาะแปรงของ Real Technique ใครติดตามเพจหนูนานะคะ ก็เห็นลองซื้อมาใช้ดู มีแต่คนแบบว่าอยากฟังรีวิวว่าเป็นยังไง ขออนุญาตใช้เวลาในการใช้เขาตัวก่อนละกันนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมาบอกกัน แต่ส่วนตัวแล้วเนี่ยมันดูสวย มันดูดี แต่มันไม่ได้ดีถึงขั้นที่ว้าวในเรื่องของคุณภาพอะรูปลักษณ์ทุกสิ่งอย่างแปรงโดยรวมแล้วคุณสามารถไปหาไปใช้ของคนอื่นโดยที่ไม่ต้องพึ่งอันเนี้ยสบายเลยนึกออกไหมพูดไม่รู้เรื่องสินะ เอาเป็นว่าไม่จำเป็นอะไม่จำเป็นต้องซื้ออะไม่ได้รู้สึกว่าแบบมันดีมาก ไม่ได้รู้สึกอย่างนั้น คือส่วนตัวหนูนารู้สึกว่าถ้าใช้แปรงอันนี้เนี่ยอยากจะให้มาจบที่มืออีกหนึ่งครั้งนะคะ คือมันไม่เก็บงานอะมันไม่เหมือนการใช้ Beauty Blender อันนั้นอะมันจะค่อนข้างกลิบ แต่ว่าวันนี้หนูนาไม่ได้ต้องการให้ผิวมันแน่นขนาดนั้น กลบจุดรอยต่างๆบนใบหน้า ใช้เหมือนเดิม Urban Decay นะคะ กับแปรงแปรงของแบรนด์อะไรก็ได้ คือ key ของลุคนี้เอาจริงๆอะสำหรับหนูนานะนารู้สึกว่าผิวเขาดีมาก ผิวดีเจโซดาเป็นอะไรที่แบบค่อนข้าง flawless มาก ก่อนที่จะเลียนแบบเบ้าหน้าเขาได้เนี่ย ผิวเราต้องดีก่อนนะคะ เมื่อกี้ใช้นิ้วเกลี่ยแล้วรู้สึกว่าแบบตัวคอนซีลเลอร์มันติดนิ้วขึ้นมา รู้สึกว่าหน้ายังไม่เนียน ก็เลยมาใช้แปรงลงรองพื้นไปเนี่ย เอามา tap ในจุดที่เราลงคอนซีลเลอร์ไป คือแปรงตัวนี้ดีอยู่อย่างหนึ่งลักษณะของขนแปรงเนี่ยมันเป็นเป็น synthetic นะคะ ขนเขาจะไม่กินเนื้อของผลิตภัณฑ์เลย ไม่เปลือง blend เฉพาะจุดได้ คือทรงเขาทำมาด้วยแหละ มันจะเป็นเหมือนแบบ การเรียงตัวของขนไม่เท่ากันอะเขาตัดมาแบบอย่างเงี้ย กลบได้ประมาณนึงแล้วกันโดยมันค่อนข้างที่จะแบบเหมาะกับคนผิวดีอะซึ่งแบบไม่ได้ผิวดีแต่ก็อยากจะใช้อะค่ะ รุ่นอีกรุ่นหนึ่งไม่ได้จริงๆ เพราะว่ามันค่อนข้างเบาบาง เป็นผิวมากๆ เวลาแต่งหน้าถ้าเป็นผิวมากๆอะมันมันไม่เหมาะคนที่มีปัญหารอยต่างๆ เพราะว่ามันจะมาแบบเผยผิวเกินไปอะเผยผิวจนเห็นทุกอย่างที่มันมีปัญหาบนหน้าฉัน ฉันไม่โอเค คอนซีลเลอร์ใต้ตานิดนึงให้มันสว่างนิดนึง เพราะว่าโซดานี่แบบเขาผิวเขาดีมากอะทำคลิปวันนี้นี่บอกเลยว่าพูดคำว่าผิวดีประมาณสิบแปดล้านรอบอะเพราะว่าผิวเขาดีจริงๆ ตอนที่ได้โจทย์นี้มาเนี่ยรับ tag จากพี่เป็กกี้เนี่ยรู้สึกเลยว่าแบบฉันจะทำได้หรือเปล่านะ ก็ลองดูเพราะว่าผู้ใหญ่ให้ทำอะไรก็ควรจะทำนะคะ เป็นเด็กที่ค่อนข้างเชื่อฟังเพราะว่านอนสอนมากแต่ก็หนักใจเหมือนกันนะ มันเป็นโจทย์ที่แบบหินมากอะจริงๆการแต่งหน้าให้เหมือนดีเจโซดาเนี่ยนะ เทคนิคให้คล้ายๆกับเขาเนี่ยเอาจริงไม่ยากเลยดีเจโซดาไม่แต่งหน้ายากเลย เกาหลีปกติใสๆมาก็ไม่ได้เล่นหนักมากแต่สิ่งที่ยากเบ้าหน้าฉันกับเบ้าหน้าเขาไม่ใช่อะค่ะ เพราะฉะนั้นมันยากตรงนี้เนี่ยแหละ เข้าปากนิดจมูกหน่อย ตาเล็กๆ น่ารักแบ๊วๆฮะ นี่เป็นไง จมูก ตา ชัดโตขนาดเนี้ย ถามว่ายากไหมขอบอกเลยว่ามา โอเค ตาสว่างแล้ว เพราะว่าดีเจโซดาก็ต้องการการพักผ่อนนะคะ โซดาต้องนอนนิดนึง เพราะฉะนั้นตาต้อง bright ลงแป้งกันนะคะ วันนี้ใช้แป้งหน้าเด็ก เพราะว่าดีเจโซดาหน้าเด็ก Physicians Formula นะคะ กับแป้ง Real Technique แป้งปัดแป้งนะคะ เบอร์ หนึ่งร้อย รุ่นนี้ทำออกมา ไม่มีชื่อของแปรงอยู่บนนี้ มันมีแค่แบบเป็นเบอร์ ตรงนี้ก็ลงแป้งหน่อยเพื่อจะหน้าเด็กแบบดีเจโซดา คือวันนี้อยากจะบอกว่าถ้าเบ้าหน้าหนูนานะ หมวยหน่อยอะการแต่งให้คล้ายๆเนี่ย ก็อาจจะมีกลิ่นได้บ้าง เกาเกาเกาหลีได้บ้าง แต่อีฉันเนี่ยหน้าเนี่ย ก็คุณผู้ชมก็ลองดูนะคะว่าเบ้าหน้าอีฉันกับดีเจโซดานี่มันแบบ เรียกว่าคนละหมู่บ้านอะ <laughs> คนละตำบลอะโอเคไม่เป็นไร เราคิ้วเขากับคิ้วหนูนาเนี่ยค่อนข้างแบบ totally different แตกต่างมาก เพราะว่าคิ้วเขาค่อนข้างที่จะถ้าเรียกศัพท์ชาวบ้านเลยนะ ไม่ค่อยเอ่อใส่ใจในการเขียนคิ้วมาก ก็เบ้าหน้าสวยอยู่แล้วนึกออกไหมคิ้วก็ไม่จำเป็นต้องมีโครงมีอะไรเยอะแยะ ซึ่งปกติหนูนาจะแบบเน้นย้ำมากว่าการขึ้นโครงการเขียนโครงก่อนสำคัญมากนู่นนี่นั่นโอเค แต่วันนี้เราก็ใช้ของ Soap and Glory นะคะ ขอเขียนโครงนิดนึง แต่ว่าเขียนโครงแบบไม่ชัดไง ขอขึ้นโครงนิดนึงเบาๆ ให้มันเป็นแบบสีคิ้วเขาค่อนข้างอ่อนนะคะ และคิ้วเขาค่อนข้างตรงอ่ะ มันคือการเปลี่ยนวิถีชีวิต มันคือการเปลี่ยนการแต่งหน้าของฉันทุกอย่างสินะ โอเค ไม่เป็นไร เพื่อก็ทนหน่อยนะคะ คลิปนี้ที่หนูนาแต่งไปก็อาจจะแบบแต่งไปบ่นไป เคยดูรายการไหมกินไปบ่นไปของคุณสมัคร โทษค่ะที่ยกมาพูดแต่อันนี้คือแต่งไปบ่นไปอ่ะมันไม่ใช่ฉันนี่มันยากอ่ะ แต่ก็ขอบคุณคุณพี่เป็กกี้อีกหนึ่งรอบที่กรุณา tag เบ้าหน้าหนูนาให้เป็นดีเจโซดาเขียนให้คิ้วตรงแนว แต่หน้าดีเจโซดานี่แบบเฮ้ยนวลละมุนต้นจริงๆนะ หน้าเขานวลนวลหน้ามนมนหน้าดีดี วันนี้ก็ถือว่าเป็นการแสดงเนาะเป็นขำๆเนาะทำยังไงให้เหมือนดีเจโซดาเนาะก็เกิดใหม่ง่ายกว่า วันนี้เขียนคิ้วของ Heavy Rotation นะคะ พยายามเขียนคิ้วให้แบบตรง ตรงไหม อดไม่ได้ที่จะทำให้คิ้วมันแบบมีขอบมีโครงอะคิ้วของ ดี เจ Soda สีค่อนข้างอ่อนนะคะ ใช้ Super Liner นะคะ ที่เป็นลักษณะเมจิกอย่างนี้ L'Oreal นะคะ เป็นหัวเมจิกอย่างนี้นะคะ มันอ่อนอะสีมันอ่อนอะอ่อนยังไง เนี่ยสีมันอ่อนมากเลยเห็นไหมทำให้คิ้วอ่อนนิดนึง คือสรุปแล้วคิ้วก็ยังคงมีแบบความเป็นหนูนา ความเป็นโซดาบวกกันแล้วหารสองนะคะโอเคปัดมาสคาร่าคิ้วค่ะ Heavy Rotation เหมือนเดิมนะคะ ปัดให้สีคิ้วอ่อนหน่อย เพราะว่าสีคิ้วเจโซดาอ่อนจริงๆ ต่อไปเรามาเล่นตากันนะคะ สิ่งที่หนูนาเห็นน่ะ จากภาพที่หนูนาเอามา เขาจะเล่นกับ liner มากกว่า liner แบบฟุ้งๆ ย้อยลงมานิดนึงให้ดูตาหวาน วันนี้ liner ที่จะใช้เนี่ย creamy นิดนึง จะได้เอามา blend วันนี้ใช้ Urban Decay นะคะ สีน้ำตาล Bourbon หนูนาจะขอเน้นที่หางตาก่อน ลงมาที่ ปลายหางตาล่าง คือเวลาดีเจโซดาเขียนตาเขาจะลากให้ปลายตายาวไป แต่ว่าไม่วิงขึ้นเหมือนฝรั่งนะคะ ตอนนี้คือเขียนไปก่อนหยาบๆไปก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมา blend กันนะคะ คือวันนี้กลายเป็นดีเจโซดานะ อะไรที่ทำให้เหมือนชีได้เนี่ย น่าจะเป็นงานของตา อ่ะ จะพยายามทำให้เหมือนแกมากที่สุด blend ให้ liner ฟุ้ง โดยการใช้แปรงหัวตัดนะคะของ Etude การทำให้ liner ฟุ้งเนี่ย หนูนาชอบดินสอที่มีลักษณะเนื้อ creamy กับลักษณะแปรงหัวตัดแบบนี้มากนำมาคู่กันแล้วมันแบบมันสนุกอะ สังเกตได้ว่าตาข้างนี้จะยาว มันทำให้แบบ ตาดูหวานขึ้นนิดนึง นิดนึง นิดนึง เพราะตอนนี้ยังไม่ได้แต่งหน้าไม่เสร็จ มันยังดูไม่ค่อยออกนะ โอเค พอได้ฟุ้งระดับหนึ่งนะคะ วันนี้ใช้ palette ของ Stila นะคะ เพราะว่ามันมีความวาว มีสีน้ำตาลที่นาอยากได้ด้วย ใช้น้ำตาลวิงนี้ น้ำตาลนี้นะคะ มันจะมีประกายของ shimmer นิดๆ เล็กๆ ใช้แปรงของ Eva นะคะ ลักษณะหัวแบบนี้ มันจะค่อนข้าง ทำความฟุ้งได้ได้ง่ายหน่อย ลากมาจนถึง ปลายตาโดยเน้นเฉพาะปลายตาให้มันฟุ้งนะคะ ใช้ liner สีน้ำตาลเนี่ยนะคะ ในการที่จะ define ขอบขนตาบนนะคะ วันนี้ใช้ของ L'Oreal นะคะ Super Liner Ultra Precision ค่ะ หัวจะเป็นหัวเหมือนฟองน้ำยาวๆนะคะ มันจะ control ง่ายหน่อย ลากให้ชิดขอบขนตา เสร็จที่ liner ทั้งสองข้างแล้วนะคะ จะได้ feeling แบบ ฟุ้งๆหน่อย แล้วก็เน้นที่ปลายปลายหาง เสร็จแล้วเราก็จะมาใช้สีออกมุกมุกวาวๆนะคะ สีนี้ สีนี้นะคะ เพิ่มที่หัวตาลงมาข้างล่าง มีถุงใต้ตา อย่างนี้แล้วกัน ถุงใต้ตา ซึ่งปกติก็เราพยายามจะหลีกเลี่ยงมัน แต่เราก็ขอสร้างสิ่งที่เรากำลังจะเลี่ยงมันตลอดเวลาแล้วกัน เรียกว่าถุงใต้ตา ซึ่งพอตาใหญ่อยู่แล้ว แล้วมีถุงใต้ตา ก็ตัดตามที่เห็นเนี่ยค่ะ วันนี้ไม่มีการคัดบงคัดเบ้านะ เพราะว่าถ้าคัดเบ้าเนี่ยมันจะหน้าหนูนะก็จะคมดุไปเลย ซึ่งหน้าดีเจโซดานี่แบบหวานมาก โอเคนะ เข้าใจตรงกันนะ หวานไม่ได้ ด้วยการลดความคมของตัวเองลงไป นี่เรียกว่าจนจะหมดหลุมอยู่แล้วเนี่ย สีสีมุกมุกเนี่ย ได้แค่นี้ถุงใต้ตามายัง เรียกว่ามันไม่ใช่ความวาวแล้วกันที่เห็นที่ใต้ตาดีเจโซดา มันคือความตุ๋ยของถุงใต้ตาไหม เออ ความตุ๋ยไหมของถุงใต้ตาชีอะมันคือความตุ๋ยอะเราจะต้องทำยังไง เอาเนื้อมาแปะหรอ เอาดินน้ำมันมาแปะหรอ หรืออะไรอะคือถึงจะทำวาวขนาดไหนอะเอาจริงๆก็ไม่ได้ ถ้าเราไม่มีไม่มีถุงอะไม่ไม่ไม่มีถุงอย่างนี้เองอะ ออกปะ โอเค ได้แค่ไหนแค่นั้นนะ จริงๆ คืออีฉันนี่จะถามว่าเหนื่อยไหมอ่ะขอบอกเลยว่ามากอ่ะ ต่อไปก็ดัดขนตาปัดขนตาค่ะไปดัดขนตาปัดขนตามาแล้วนะคะ วันนี้ไม่ได้เน้นความที่แบบมีขนตาแบบอู้ฟู่เหมือนทุกครั้งที่หนูนาปัดนะคะ แล้วก็ไม่ปัดขนตาล่างนะคะ เท่าที่เห็นในทุกๆลุคที่ชีแต่งอ่ะ ตาค่อนข้างจะคลีนมาก หมายถึงว่าแบบไม่มีการปัดขนตาล่าง ซึ่งไม่รู้ว่าชีไม่ปัดเพราะว่าไม่ชอบปัดขนตาล่าง หรือพอตามันตุ๋ยแล้ว เอ๊ะ ปัดแล้วมันจะเปิดหรือเปล่า หรือหรือชีขี้เกียจ อันนี้อีฉันไม่ทราบจริงๆ เพราะฉะนั้นก็อีฉันก็จะไม่ปัด เพราะว่าการที่ปัดเนี่ยทำให้ตาอีฉันโตขึ้นไปอีกนะ ก็แค่นี้ก็จะไม่เหมือนอยู่แล้ว แก้ม แก้มนิดนึงนะคะ อ่า จอร์เจียนานะคะของ Benefit นะคะ ที่ใช้ตัวนี้เพราะว่ามันมีติ่งความเป็นความเป็นส้ม มันจะเป็นไฮไลท์ก็ได้นะคะ แปรงปัดแก้ม Real Technique เหมือนกัน เดี๋ยวชื่อแปรงเนี่ย หนูน่าจะใส่ใน description box ข้างล่างนะคะ รุ่นไหนเบอร์อะไร โดยส่วนตัวแล้วนะไม่รู้สึกว่ามัน brush ที่ดีเลยนะสีเนี้ยนารู้สึกว่ามันแบบทำให้หน้าหนูนามันวาวมากขึ้นอะขอเปลี่ยนขอเปลี่ยนขอเปลี่ยน รู้สึกไม่ค่อยออกสีส้มด้วยซ้ำเนาะเออถ้างั้นเพิ่มความนวลนิดนึงมาใช้ Hourglass แล้วกันนะคะ Ambient Lighting นะคะ สีกลางออกส้มๆหน่อย สี Incandescent Electra นะคะ ออกส้มๆหน่อย แล้วก็มีความวาว หน้าฉันวาวมากจริงๆ ทั้งใช้ Georgiana เมื่อกี้ลงไป แล้วก็มี Hourglass มาอีกเห็นไหมมันจะมีออกติ่งส้มนิดนึง ตัวนี้ยิ่งออกมากกว่าอีกเนาะ อาจจะส้มๆไม่ถูกแต่ว่ามันให้ความนวลด้วย เพราะว่าผิวของ ดีเจโซดาดีมากขั้นสุดชีมีความนวลมาก ขอไม่ลงไฮไลท์นะคะ เพราะอย่างที่บอกว่า ดีเจโซดาหน้าชีไม่ได้วาวอะชีไม่ได้มันวาว หน้าชีนวลมาก แบบมีส้มระเรื่อระเรื่อนิดนึง ปากนะคะ ไม่ได้เขียน lip liner คมกริบขนาดนั้นใช้ลิป moisture นิดนึง ปกตินะชอบใช้ลิป matte เนาะ Estee Lauder หานานเหมือนกันว่าจะใช้สีส้มไหนที่แบบมีความเป็น moisture ที่หานานเพราะว่าปกติตัวเองอะเป็นคนซื้อลิปอะไรที่ค่อนข้าง matte เกือบหมด ก็จะลงก่อนมันจะแบบมี moisture นิดนึง แล้วก็จะมาใช้ลิปนิเคียวนะคะของ Clio นะคะ มันจะเป็นแบบกึ่ง stain นิดนึง texture เขาค่อนข้างชัดมาก ลงที่มือนะคะ ใช้แปรงทาข้างใน อย่างที่บอกว่าดีเจโซดาเขาแบบไม่ได้ต้องการสีลิปชัด sharply ที่ขอบเลยขนาดนั้นนะคะ ลิปเขาจะแบบนวลๆเบลอๆอะไรเงี้ย ไม่ชัดมากนะคะ ก็จะเป็นแบบสีแบบออกส้มๆ peach peach ระเรื่อระเรื่อหน่อย เดี๋ยวลองไปดูว่า finish look จริงๆ เป็นยังไง เพราะว่านอกจากแต่งหน้าแล้ว เห็นคนอื่นที่เขาแบบแต่งหน้า cover ดีเจโซดานี่จะแบบมีอุปกรณ์นู่นนี่นั่นเยอะแยะ หนูนะไม่มีอะไรมาก แต่ขอไปทำทรงผม แล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้านิดหน่อย ให้มีกลิ่นอายของ ดีเจโซดานิดๆหน่อยๆนะคะ เหมือนไม่เหมือนก็ขอประทานอภัยด้วยทำได้เท่านี้จริงๆนะคะ ลองไปติดตาม ลองไปดู โอเคค่ะ ก็ต้องบอกว่าเป็นการเปลี่ยนลุคของหนูนาแบบสิ้นเชิงเลย ต้องขอบคุณพี่เบกกี้นะคะ ที่ทำให้หนูนาได้มีโอกาสมาเล่นอะไรสนุกๆอย่างนี้กัน ต่อไปหนูนาก็จะ tag น้องเกรม อยากจะรู้ว่าชีจะแบบมีเทคนิคยังไงที่จะแต่งให้เหมือนกับ ดีเจโซดานะคะ แล้วก็ขอ tag อีกคนค่ะ น้องมอสค่ะ ก็สนิทกับน้องมอสแล้วรู้สึกว่าน้องมอสอะมีความคิดสร้างสรรค์เบ้าหน้านี่ก็ออกไปทางยุโรปก็เลยอยากจะดูว่าแบบน้องมีเทคนิคไงในการแต่งออกมาให้ได้เป็นลุคดีเจโซดาซึ่งเอาไว้เจอกันโอกาสหน้านะคะ อย่าดูอย่างเดียวนะ กดไลค์ข้างล่างให้หนูนาด้วยนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้หนูนาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ